ครับที่ชะอำวันนี้จะพามาเที่ยวนะครับ มี ติดกับหน้าอำเภอก็เป็นร้านข้าวแกงนะครับ แม่โพสพ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่มีคนนิยมนะครับลุงพลวันนี้ก็มาแนะนำคือว่า เพราะลุงพลเองก็เคยไป ทานอยู่เป็นประจำเนี่ยครับเป็นร้านข้าวแกงแม่โพสพนะครับ ในชะอำเป็นร้านเก่าแก่ให้สังเกตตัวตัวบ้านนะครับ จะเป็นบ้านทรง จีนโบราณเขาก็เรียกว่าบ้านหน้าเก๋ง เป็นบ้านที่มีหน้าเก๋งมีเหล่าเต็งนะครับ ก็คนที่ขายก็ทำฝีมือครับ เป็นสาวใหญ่นะครับ เป็นคนที่มีความสะอาดสะอ้าน ที่กับหน้าอำเภอเลยนะครับ เป็นสามแยกซ้ายไปก็จะเป็นทางรถไฟไป สายใต้แล้วก็ไปกรุงเทพ ติดก็ไม่ห่างจากสถานีรถไฟเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตรงข้ามกับหน้าอำเภอก็จะเป็นร้านที่ นี่นะครับ มีผู้นักท่องเที่ยวเนี่ยสังเกตดูนะจะมีเช้าๆเนี่ยประมาณสักแปดโมงหรือเจ็ดโมงเช้าเนี่ยคนจะเยอะมาก วันนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับ จากลุงพล เพราะลุงพลได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองก็ ไปก็ช่วง เขาใกล้จะเลิกแล้วนะครับ เพราะว่าข้าวแกงก็เริ่มน้อยลง เพราะว่าเป็นร้านที่มีกับข้าวเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับ เป็นร้านเน้นไปเรื่องเรื่องเกี่ยวกับแกงนะครับ มีแกงเนื้อแกงไก่ แล้วก็มีแกงเขียวหวาน แล้วก็มีผัดขิงมีสารพัด ไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ แล้วก็ไข่พะโล้ รสชาติเขากลมกล่อมช่วงที่ลุงพันธุ์ลุงพลไปถ่ายทำเนี่ยมันจะคล้ายๆว่าคนเนี่ย ใกล้จะกลับกัน กลับไป ที่พักนะครับเพราะส่วนมากแล้วร้านนี้ก็ หน่วยงานราชการที่อำเภอเนี่ยแล้วก็นักท่องเที่ยว ที่มา อยู่เป็นประจำนะครับ เขาก็จะมาแวะ แล้วก็มาทานอยู่เป็นประจำไม่แพงครับ ราคาก็ พอได้กินนะครับ ถ้าเราสั่งสองอย่างเนี่ยเราก็จะมีพวกปลาเค็มแล้วก็ทอดมันนะครับ ก็ ส่วนมากลุงพลไปเนี่ยก็จะทานเรื่องเกี่ยวกับแกงนะครับ เป็นแกงไก่หรือแกงเขียวหวาน แล้วก็จะ ประกบด้วยปลาเค็มหรือไม่ก็ทอดมันนะครับ ก็ขายไม่แพงชิ้นหนึ่งก็เป็นปลาเค็มตัวหนึ่งก็ไม่ไม่กี่บาท ไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ ก็ข้าวแกงจานหนึ่งก็อยู่ประมาณสามสิบสี่สิบบาทนะครับ รวมทั้งปลาเค็มทั้งทอดมันแล้วก็มีหมูทอดด้วย ก็เราที่เห็นอยู่เนี่ยตรงข้ามกับ ร้านสังฆทานแล้วก็ ร้านของป้ากอย นี่ก็เป็นสามแยกที่ชะอำนะครับวันนี้ก็ถ่ายทำให้ดู ก็แนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับร้านข้าวแกงแม่โพสพ เป็นร้านที่ ต้องต้องไปต้องไปเที่ยวชมนะครับ เพราะว่า คุยเขาคุยกันมากมายมา แล้วก็เลยมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับมีทั้งข้าวต้มมีทั้งรับทำข้าวกล่อง ข้าวแกงแม่โพสพนี่ก็จะเป็นร้านเก่า ร้านตั้งเดิมเลยเนี่ย ที่ชาวชะอำเขา กล่าวขานกันมานาน อยู่ในละแวกตรงข้ามกับหน้าอำเภอนะครับตรงนั้นก็จะมีวงเวียนของแม่โพสพอยู่ นี่นะครับ นี่เลยมาแนะนำอีกหนึ่งร้านเพราะว่าหากินได้ยากมาก ร้านข้าวแกงทั่วๆไปก็ ตรงนี้เป็นร้านที่เก่าแก่ประมาณไม่ต่ำกว่า สิบเป็นสิบสิบปีนะครับที่ที่ลุงพลสอบถามมา ก็เวลาลุงพลไป ทำงานหรือไม่ไปรับลูกชิ้นเนี่ยก็จากตลาดเทศบาลก็จะมาแวะ ทานข้าวนะครับที่ร้านแม่โพสพ ก็เป็นชื่อร้านข้าวแกงนะครับแม่โพสพก็เกี่ยวกับเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรพวกนี้ก็ในประวัติของโบราณเขาก็มีอยู่ นี่ครับเป็นร้านข้าวแกงที่สะป้ายเขาสีแดงนะครับเป็นร้านเก่าแก่นะครับเป็นร้านไม่ใหญ่โตแต่ก็เน้นด้วยคุณภาพและราคา อาหารอร่อยนะครับถ้าใครต้องการจะกินหรือทานข้าวแกงเนี่ย ขอแนะนำเลยนะครับ ร้านของ แม่โพสพนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านในชะอำเพราะส่วนมากลุงพลไม่ค่อยแนะนำแล้วก็ไม่ได้อวยใครเขาไม่ได้มาจ้างให้ลุงพลมาถ่ายทำเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ วันนี้ที่ลุงพลมาพูดเนี่ยเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เข้ามาเที่ยวชายทะเลชะอำแล้วก็ ไม่ว่าจะไปเที่ยวอยู่แถววัดเนรัญชราแล้วก็ชายทะเลที่อยู่กับเตียนหรือไม่ก็ ไปทางวัดไทรย้อยนะครับก็มีชายทะเลสวยงามบางวันนี่ก็จะมีน้ำเบียดนะครับมีปลาขึ้นมาลอยอยู่ที่ชายหาดคนก็วิ่งไปเก็บปลากันเยอะนะครับ นี่ก็คือภายในร้านวันนี้ลุงพลไปเนี่ยก็ ร้านอาหารก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับช่วงใกล้จะบ่ายโมงแล้ว ก็เลยมาแวะถ่ายวิดีโอ YouTube ขอเขาถ่ายนะครับเพื่อที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้เกิดประโยชน์ต่อ ผู้ที่มาเยือนนะครับแล้วก็มาสัมผัสกับบรรยากาศกับกับชายทะเลที่ชะอำ แล้วก็มาแวะเข้าซื้ออาหารกับข้าวกับปลาเขารับทำข้าวกล่องด้วยนะครับวันนี้เลยมาแนะนำอีกหนึ่งที่นะครับ หาไม่หามาหาไม่ยากครับเข้ามาตรงถึงอำเภอชะอำก็ใช้สังเกตนะครับจะเป็นสามแยกก็จะมีวงเวียนแม่โพสพอยู่ วันนี้ก็เลยมาถือโอกาสมาถ่ายทำพวกร้านข้าวแกงที่อร่อยนะครับอาหารแล้วก็สะอาดสะอ้าน ผู้สูงอายุนะครับสามสี่พี่น้องก็จะเป็น คนดูแลแล้วก็ทำก็คือเจ้าของร้านนะครับเป็นคน รู้สึกว่าน่าจะเป็นคน จีนนะครับออกจีนจีนนิดๆผมไม่ได้สอบถามอะไรมากนะครับเพียงแต่เข้ามาทานกับข้าวทานอาหารแล้วก็แวะเข้ามาชมแล้วก็ขอถ่ายอยู่ทูบลงเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ไว้ในกับแกไม่ได้ ไม่ได้มาจ้างผมหรอกครับเพียงแต่ว่าผมเห็นว่ามันอร่อยแล้วก็จะแนะนำนะครับมีรสชาติที่เข้มข้น และราคาก็ จับต้องได้นะครับไม่แพงนะครับขอบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องจริง ลุงพลทานมาเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วก็แวะเวียนมาอยู่ประมาณ สามสี่ ปีแล้วก็มากินอยู่เป็นประจำแต่เวลาลุงพลเข้ามาเอาลูกชิ้นตรงข้ามกับร้านปะกอยนะครับ ปะกอยเขาก็จะขายพวกเครื่องสังฆทานแล้วก็ลูกชิ้นลุงพลก็มาแวะอยู่ประจำ ส่วนมากลุงพลจะซื้อใส่กล่องแล้วก็ตามด้วยทอดมันอีกสองชิ้นส่วนมากเป็นแกงเนื้อกับแกงเขียวหวานไก่หรือจะเป็นผัดขิงนี่นะครับลุงพลชอบ นี่นะครับก็มีลูกค้านะมาช่วงบ่ายนะครับช่วงเช้าคนจะเยอะแล้วก็เขาทำอร่อยมากแล้วก็บางทีนี่เราไปเจ็ดแปดโมงเลยหาโต๊ะนั่งแทบไม่ได้ วันนี้ก็เลยขอเขาถ่ายวิดีโอ YouTube เพื่อจะลงประชาสัมพันธ์ให้กับผมพี่น้องที่มาท่องเที่ยวในชะอำก็เป็นอีกสักหนึ่งคลิปนะครับจากลุงพลครับผมขอบคุณมากครับสาธุ